หลังการรักษาด้วยการฉีดสีสวนหัวใจ ห้ามงอขาหรือข้อมือข้างที่ทำการฉีดสีสวนหัวใจเป็นเวลา 4-6 ชั่วโมง ซึ่งบริเวณแผลจะมีพลาสเตอร์ปิดทับแผลไว้ ถ้าที่ขาหนีบจะมีหมอนหรือถุงทรายกดทับอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นที่ข้อมือจะมีสายรัดข้อมือกดห้ามเลือดไว้ แผลที่ทำจะงดโดนน้ำประมาณอย่างน้อย 24 ชั่วโมง หรือจนแพทย์จะสั่ง ส่วนใหญ่แพทย์จะทำการนัดมาดูอาการ 1-2 สัปดาห์ หลังการฉีดสีสวนหัวใจ ในระหว่างนี้ การใช้งานของขาหรือข้อมือข้างที่ทำการตรวจนั้น สามารถใช้งานได้ทั่วไปตามปกติ แต่ระวังการใช้ข้อมือหนักๆ ถ้าแผลที่ข้อมือ หรือนั่งยองๆ ถ้าแผลบริเวณขาหนีบ ในช่วงอาทิตย์แรก หลังจากที่มาพบแพทย์และได้ตรวจดูอาการทั่วไป ถ้าแผลที่ขาหนีบ หรือข้อมือไม่มีปัญหา ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ทานยาให้ครบตามแพทย์สั่งทุกตัว เนื่องจากการขาดยาสามารถทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบซ้ำ จนถึงเสียชีวิตได้ ควบคุมอาหารตามแพทย์สั่ง ส่วนใหญ่มักจะแนะนำให้เลี่ยงอาหารทอด อาหารผัด เนื้อหรือหมูที่ติดมัน อาหารที่มีรสชาติเค็ม หวาน เพิ่มการรับประทานผัก ผลไม้ ควบคุมน้ำหนัก ถ้ามีภาวะน้ำหนักเกิน การออกกำลังกายในช่วงแรกในโรงพยาบาล จะมีการแนะนำโดยแพทย์กายภาพ เพื่อแนะนำการออกกำลังกาย เริ่มต้นหลังกลับบ้าน ควรเป็นการออกกำลังกายระดับเบา เช่น การเดินช้าๆ 5-10 นาที ส่วนการออกกำลังกายระดับหนัก เช่น การเล่นกีฬา ให้เว้นไว้จนกว่าแพทย์จะอนุญาต ส่วนใหญ่หลังหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันประมาณ 2-4 อาทิตย์ หรือตามแต่แพทย์จะอนุญาต ขึ้นกับอาการหัวใจขาดเลือดของผู้ป่วยแต่ละคน การมีเพศสัมพันธ์ มักจะเว้นหลังเกิดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ประมาณ 2-4 อาทิตย์ หรือตามแต่แพทย์จะอนุญาต ขึ้นกับอาการหัวใจขาดเลือดของผู้ป่วยแต่ละคน งดการสูบบุหรี่ หรือปรึกษาแพทย์เพื่อเลิกบุหรี่ การขับรถ โดยส่วนใหญ่มักเว้นหลังเกิดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันประมาณ 1 อาทิตย์ หรือตามแต่แพทย์จะอนุญาต ขึ้นกับความเสี่ยงของผู้ป่วยแต่ละคน ระวังการใช้ยาที่ไม่จำเป็นอื่นๆ ที่อาจมีผลต่อโรคหัวใจ เช่นยาแก้ปวดกลุ่มเอ็นเสด ถ้าไม่แน่ใจให้ปรึกษาแพทย์ทุกครั้ง ควบคุมปัจจัยเสี่ยง เช่น ควบคุมความดันโลหิตสูง เบาหวาน ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้ามีอาการผิดปกติหลังจากกลับบ้าน เช่น อาการเจ็บหน้าอก เหนื่อย เวียนหัว อาการเจ็บ ชา หรือเลือดออก ช้ำบวมบริเวณแผลทางเข้าที่แทงเข็มที่มากกว่าเดิม ให้รีบกลับมาปรึกษาแพทย์ ส่วนอาการช้ำเป็นสีเขียวม่วงเล็กน้อย สามารถพบได้และจะค่อยๆหายเองใน 1-2 สัปดาห์ ติดตามนัดแพทย์อย่างสม่ำเสมอ โรงพยาบาล Navavej พร้อมรับผู้ป่วยหัวใจขาดเลือดตลอด มีความพร้อมในการสวนหัวใจ มีแพทย์ประจำโรงพยาบาล และสามารถสวนหัวใจได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรปรึกษาและเรียกรถโรงพยาบาลได้ที่ 1507